Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนจะร่ำรวยกันบ้างแล้ว
ครับผม
นะเพราะว่า
เศรษฐีอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ
ใช่นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่แถวนี้ครับ <laughs> แล้ววันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับผม
ครับผม ต้นเมืองแคนครับ
ครับผมวันนี้มีผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวสารอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะครับผมเพื่อการเสียเวลาเริ่มที่ผลฟุตบอล
ครับ
อะไรล่ะบุนเดสลีกาเยอรมันนะหนึ่งคู่ครับเป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับผมออกไปเยือนทางด้านของโวล์ฟสบวร์กนั่นเองนะครับผมบาเยิร์นครับจ่าฝูงนะฟอร์มดีสุดๆเลยนะตอนนี้เมื่อวานนี้ครับออกไปเยือนโวล์ฟสบวร์กก็ยังฟอร์มถือว่าสุดยอดมากไม่มีใครทาบทามได้นะตอนนี้นะครับผมก็ได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่36ครับจากทางของมาซูคิดนั่นเองนะครับสำหรับบาเยิร์นนะผม
ครับ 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 ยิงเกือบทุกนัดเลยนะตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็ก่อนหมดเวลาครับนาทีที่90ครับ
ครับ
ก็เป็นทางของอาร์เยน ร็อบเบนนะบวกที่2ให้กับบาเยิร์นเอาชนะทางด้านของโวล์ฟสบวร์กไป2-0 นะครับผมก็นำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างอันดับ2สบายๆ18แต้มโอ้
ครับ ยิ่งกว่าพรีเมียร์ลีกนะ
<laughs> ยิ่งกว่าพรีเมียร์ลีกแทบจะรับแชมป์ได้แล้วนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะนี่ขนาดเป็นไม่ใช่เป๊ปนะเนี่ยฤดูกาลหน้าเป็นเป๊ปหรือบาเยิร์นจะน่ากลัวขนาดไหน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็มาที่ฟุตบอลกัลโช่ซีอาอิตาลีบ้างนะครับผมมี1คู่ด้วยกันครับเป็นการเจอกันระหว่าง เอซีมิลานครับเปิดบ้านรับการเยือนของปาม่านะ ก็ครึ่งแรกนะครับผมก็เป็นทางด้านของเอซีมิลานครับเจ้าบ้านครับได้ประตูขึ้นนำนะครับผมจากการทำเข้าประตูตัวเองนะของทางด้านของกาเบรียลปาเรต้านะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นทางของ
ครับ
ใครล่ะคนเดิมเลยคนนี้ถือว่าเทพจริงครับนั่นคือทางของบาโลตอรี่นั่นเองนะครับผมมาบวกที่2ให้กับเอซีมิลานนำห่าง
เกียโน่ ครับ ครับ
2-0 ก่อนที่นาทีสุดท้ายครับปาม่าจะได้ตีไข่แตกมาได้ลูกหนึ่งนะแต่ก็หมดเวลาครับก็เป็น
ครับ
เอซีมิลานเอาชนะปาม่าไปได้2-1นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่อันดับ4ของตารางแล้วนะถือว่าฟอร์มแรงจริง
ครับ คุ้ม คุ้มค่านะ <laughs> ครับ
ยิงทุกนัด
ครับ
จริงๆนะสำหรับบาโลเตอรี่นะถือว่าเขากลับมาสู่
แล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีข่าวเกรียนออกมาให้เห็นนะ
ใช่ทำตัวแบบสง่ามากเลยอยู่ที่นู่นนะเป็นดาวซัลโวเทพจริงๆนะตั้งแต่เกนโอมานี้เอซีมิลานยังไม่แพ้ใครเลยนะ
ครับ เทพ ครับ
โอ้โหน่ากลัวแล้วเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกวันพุธนี้เจอกับบาร์เซโลนาผมว่าสนุก
ครับ
นะฟอร์มมาแล้วแล้วก็มาที่ลาลิก้าสเปน1คู่เช่นเดียวกันครับเซบีย่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาคอรุญญาครับก็เป็นหน้าของเซบีย่านั่นเองนะผมที่ตอนนี้ฟอร์มดีเหมือนกันผมก็ไล่ถล่มลาคอรุญญาไปถึง3-1ด้วยกันนะครับผมนะก็เก็บ3แต้มไปสำหรับในบ้านครับสำหรับเซบีย่าส่วนลาคอรุญญานั้นถือว่าฤดูกาลนี้นะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
ครับ
สำหรับทีมขึ้นเรื่องชั้นมาด้วยนะสำหรับลาคอรุญญานะอ่ะนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเรามาที่ข่าวสารของเราบ้างนะครับผมเอาของคุณต้นก่อนดีกว่า
ครับ ครับผมของผมนะครับเริ่มกันที่
ข่าวเด็ดๆของคุณมีอะไรบ้าง
เดวิดเบคแฮมเลย
ครับผมทำไมครับ
เป็นบุตรแห่งวงการลูกหนัง ก็มีข่าวออกมาว่าจะจองโรงแรมระดับ5ดาวนะครับที่กรุงปารีสนะครับชื่อว่าโรงแรมเลอบี แฮมนะครับโฮเทลนะครับ
เป็นการจอง
ตกคืนละ
เท่าไหร่ครับ
15,000 ปอนด์
หรือราวประมาณ
750,000 บาทต่อคืนนะครับ
ต่อคืนนะครับเป็นการจองระยะเวลา5 เดือน
ครับผม 5 เดือนครับผม
ในการใช้ชีวิตอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง
ครับผมโดยที่ต้นสังกัดออกช่วยแค่
โอ้โห
26,000 ยูโร
นิดเดียว
ต่อเดือนนี่ต่อเดือนนะ
นะ ถือว่าเป็นค่าขนม
ครับผม
นิดหน่อยนะครับผม
ก็คงจะรวยมากกันเนาะ
รวยเงินเขาเหลือ
เพราะว่าค่าเหนื่อยก็มอบให้มูลนิธิเด็กครับผม
การกุศลนะแล้วก็เช่าโรงแรมอยู่เองตั้ง5 เดือน
ครับผมแล้วก็ค่าครองชีพอีก
โอ้โห ใช่นะโอ้สบายสบายไปแค่หมดแค่นี้เงินมันทับตัวเองตายหมดแล้ว
สบายไหม <laughs> ครับผม
ทุกวันนี้นะจะหายใจไม่ออกเพราะเงินเนี่ยแหละ
ถูกต้องครับ
นะ
ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับกุนซือทีมตามีแอตเลติโกมาดริดนะครับแห่งลาลิกาสเปน
ครับผม ครับ อืม
ก็ออกมายอมรับว่าต้องการที่จะคุมทีมอินเตอร์มิลาน
อืม
ยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนังอิตาลีนะครับ
ในอนาคตข้างหน้า
โดยเจ้าตัวก็เคยคุมทีมในอิตาลีมาแล้ว
ใช่
แล้วก็แบบว่ามีความฝันแหละว่า
อยากจะกลับไปคุมอินเตอร์
อยากจะ ครับผมไม่ใช่คืออยากไปคุมอินเตอร์
นะ อยากไปคุมอินเตอร์ ในอนาคตถ้าเป็นไปได้นะแต่ตอนนี้ก็ผลงานแอตมาดริดก็ถือว่า
ครับ เพราะ ก็ดีนะ
โอเคนะอยู่รองจ่าฝูงนะฤดูกาลนี้มาแรงจริงนะ
ครับ ครับผม แล้วก็อินเตอร์ก็มีข่าวว่าจะปลดกุนซือแต่ว่ากุนซือคนนี้ก็ทำผลงานดีนะของอินเตอร์
ใช่ด้วย ก็ต้องรอดูกันไป
ครับผม
ฤดูกาลนี้เพราะว่าคงมีหลายทีมเปลี่ยนกุนซืออยู่เหมือนกันโดยเฉพาะ เชลซี
ครับผม
<laughs> ต่อไป
ครับอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวของเชลซีบ้างครับพูดถึงเชลซีแล้ว
ครับ
แล้วก็มีข่าวว่าเปาลินโญ่นะครับ
อ่า
มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมโครินเธียน
อืม
ในบราซิล
บราซิลนะนักเตะบราซิลเหมือนกัน
ก็ ครับผม
นะคนนี้
ก็มีข่าวว่า นักเตะคนนี้
อืม
คือต้องการย้ายทีม
อืมนี่
ในช่วงซัมเมอร์นี้
อ่าเพราะ
แล้วก็ตกเป็นเป้าหมายของเชลซีด้วย
ใช่เคยเป็นตกเป็นเป้าหมายของเชลซีมาแล้วด้วยนะแล้วเจ้าตัวก็
ครับผม เชลซีก็แมนยูก็เคยยื่นข้อเสนอไปนะ
แมนซิตี้เช่นเดียวกันนะ
ครับผม
แล้วเจ้าตัวออกมาพูดซะขนาดนี้นะว่าซัมเมอร์นี้อาจจะย้าย
ครับผม
ทำให้หลายทีมใหญ่จับจ้องเลยโดยเฉพาะเชลซีท
ครับผม
ี่มีสิทธิ์จะคว้ามาร่วมทีมเพราะว่า
ครับ
พรรคเพื่อนนั้นอยู่เยอะมาก
เชลซีออสการ์เดวิดลุยลามิเลส
บราซิล นะ เออเออ
แล้วก็อะไรอีก
เยอะ
โอ้เยอะ
โอ้เยอะ
ครับผม ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของทีม
ทีมอะไรครับ
เจ้ามาลายยูเวนตุสนะครับอาตูโรวีดาลนะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
ก็ ปัดข้อเสนอ
อ่า
ของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปนะครับด้วยมูลค่า30 ล้านยูโร
โอ้โหยื่นมา30 ล้านยูโร
เจ้ามาลายบอกว่า ไม่พอ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
อืมนะ
ก็ตัวเลือกเยอะนะครับในแดนกลางของ
อืม
เจ้ามาลายเองยูเวนตุสเอง
แต่คนนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะ
ครับผม
ยังไงก็ไม่ขายแน่นอนสำหรับเจ้านี้
เจ้าตัวก็ชื่นชมกุนซือว่าคนนี้ใช่เลยคอนเต้ครับ
อืม นะ ใช่เขาคงไม่อยากไปอยู่กับเป๊ป นะเขาอาจจะเปิดซื้อไปแล้วจะสำรองหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าไบเยิร์นก็มีข่าวกับ
หลายทีมเพราะตอนนี้ตั้งแต่เป๊ปเข้ามาคุมทีมเนี่ย
ทุกคนนะ หลาย เกือบ ครับผม
รู้สึกจะเริ่มแบบสอดสายดูนักเตะคนอื่นๆแล้วนะครับผม
ครับผม ก็สร้างทีมให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง
นะ
ครับผม
โอเคมาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ข่าวแรกนี้เลยครับถ้าใครยังคงจำกันได้ครับอดีตนักเตะของลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองครับนั่นคือเรื่องของร็อบบี้โรเจอร์นั่นเองนะครับผมก็เตรียมที่จะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับผมแต่เรื่องแขวนสตั๊ดนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของนักฟุตบอลใช่ไหมครับผมแต่ที่คือฮาที่สุดนะครับคือเจ้าตัวนั้นออกมายอมรับว่าเขาเป็น
ครับ ครับผม
เกย์นั่นเองนะครับผมก็คือทางด้านของร็อบบี้โรเจอร์ครับอดีตนักเตะของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ชอบ
ครับ
เพศเดียวกันนะครับผมมานานแล้วนะแล้วก็เตรียมที่จะแขวนสตั๊ดนะในเร็วๆนี้ผมแล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอครับแขวนสตั๊ดแล้วสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาจะแต่งหญิงครับ
ครับ
<laughs> ผมฮามากกับข่าวนี้นะเขาอยากจะแต่งตัวเป็นหญิงเต็มที่แล้วนะครับผมยังไง
ครับผม
แขวนสตั๊ดครั้งนี้นะในการที่เขาปกปิดมานานว่าเขาเป็นนะของเขาก็จะเปิดเผยตัวจริงนะครับแต่งหญิงให้สบายใจไปเลยนะสำหรับร็อบบี้โรเจอร์นะครับ
ครับ ผมเป็นคู่แข่งผมไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงอยู่กันมานานนะครับผมอันนี้ไม่
มิน่าเข้าข้างหลังอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้มาอีกข่าวนึงนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวทางของนักผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูถือว่าเป็นมือหนึ่งก็ได้แล้วนะตอนนี้ครับสำหรับ DKR นะครับผมฟอร์มเหนียวหนึบนะครับผมเข้าตาเหลือเกินนะที่เจอกับเรอัลมาดริด
ครับ เพราะไอ้คนเจ็บใช่ป่ะ
นะ
ถึงเป็นมือหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่เขาเก่งอยู่แล้วนะคนนี้นะครับผม
เก่งอยู่แล้วครับใช่ครับ
ก็ล่าสุดนะครับผมก็แบ็กซ้ายของบราซิเลียนนั่นเองครับนั่นคือด้านของอาเดรียโนนะครับผมก็
กองหลังบาร์เซโลนาครับผม
หมายมั่นปั้นมือ ใช่นะครับผมแบ็กซ้ายของบาร์เซโลนาก็เตรียมที่อยากให้ทีมบาร์ซ่านั้นดึง DKR มาร่วมทัพนะเพื่อสืบสานตำนานผู้รักษาประตูแทนบัตเตสต่อไปครับเพราะว่าบัตเตสนั้น
ก็ วิกตอร์วาเดสนะครับ
เพราะว่า บาเดสพูดผิดนะเพราะว่า
บาเตสนั่นฝรั่งเศสแล้ว
<laughs> นะบาเดสนะครับผมเพราะว่า คือไม่ได้ต่อสัญญากับบาร์ซ่าแล้วนะผมมีสิทธิ์ที่จะไปด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่า
ครับ ก็มีข่าวทั้งเลน่าแล้วก็เยอะแยะนะ
หลายๆทีมครับแต่เขาบอกว่า
ครับผม
DKR เนี่ยเหมาะที่สุดนะถ้าได้มาอยู่กับบาร์ซ่าผมว่าจะเป็นอะไรที่เทพมากจริงๆใช่เพราะว่าเรอัลมาดริดเองก็อยากจะได้ตัวเหมือนกันนะและเจ้าตัวเองก็เปรยๆมาว่าอยากจะกลับบ้านไปเล่นในสเปนด้วย
ผู้รักษาประตูเนื้อหอมคนหนึ่งนะสำหรับ เด็ก ครับผม ครับผม
นะ เราลองรอดูแล้วกันครับว่าแมนยูจะว่ายังไง
อ๋อได้ยินเสียงกระซิบมาบอกว่าแฟนแมนยูเขาบอกว่าไม่ขาย
เด็กแมนยู <laughs> เด็กแมนยูผมไม่ขายครับ
ลูกยากนี่เซฟอย่างเทพ
เทพจริงๆนะครับผมอันนี้มาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมนี่เป็นข่าวดีเลยนะครับของแฟนบอลชาวไทยเลยนะครับผม
ครับครับผม ครับ
ก็ทีมไหนๆพูดถึงบาร์เซโลนาแล้วนะผมก็ขอพูดถึงทีมทัพบาร์ซ่าละกันนะผมก็มีข่าวรายงานครับสื่อต่างประเทศนะผมของทางของบาร์ซ่าครับออกมารายงานนะครับว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมแฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นทีมบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนครับ in Thailand นะครับผมจะมาเตะที่กรุงเทพนะครับผมในซัมเมอร์นี้ครับก่อนที่จะไปประเทศมาเลเซียต่อไป
ครับ
นะครับผมก็มีสื่อออกมา confirm แล้วเรียบร้อยนะครับว่าทางด้านของบาร์เซโลนาจะยกทัพชุดใหญ่นะครับผมมาดวลแข้งนะที่ประเทศไทยนะครับผมในเดือน ซัมเมอร์นี้แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดือนอะไรนะเดี๋ยวต้องรอการแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะครับผมนะใครเป็นแฟนบาร์ซ่า
ครับผม ครับ ถ้ามาจริงๆก็ถือว่าเป็นครั้งที่
นะ ครั้งแรก
ทีมที่สองเนี่ย
ทีมที่2นะในปีนี้คือมีเชลซีมาแล้วนะแล้วอาจจะมีบาร์เซโลนามาอีกทีมหนึ่งอย่างแน่นอนนะผมว่าบาร์ซ่ามานี้
ต่อจากเชลซี ครับผม ครับผม ไม่ควรพลาดทั้งสองทีม
ไม่ควรพลาดไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใดๆที่ผมว่าก็ต้องไปดูแน่นอนนะ
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็มาที่ปิดท้ายข่าวนึงนะครับผมนี่เป็นข่าวขำๆนะครับเป็นว่าเป็นภาพหลุดจาก IG Instagram นี่อะไรครับตอนนี้นะครับบนเครื่องบินครับนั่นคือนักเตะของเชลซีครับนั่นคือทางของเอเดนอาซาร์นั่นเองครับใครเห็นว่า
ครับ
ฟอร์มเทพอย่างนี้นะใครจะไม่รู้ครับว่าเขาติดการ์ตูนด้วยนะครับการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนดังด้วยนะครับผมนั่นคือเรื่องของนารูโตะนั่นเองโอ้โหนะเขาบอกว่าอาซาครับก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนารูโตะนั้นมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆนะเขาก็ชื่นชมติดตามผลงานมานานนะก็มีภาพอยู่บนเครื่องบินนะช่วงระหว่างพักผ่อนนะกลับมาที่ประเทศอังกฤษนะผมก็นั่งดูนารูโตะอย่างเพลิดเพลินเลยนะโอ้โหนะสำหรับอาซานะผม
ครับ งอ นะ กับ คนไทยก็ชอบนะอย่างเงี้ยผมก็ชอบเป็นผมก็ชอบ
นะเป็นการ์ตูนดังนะ ใครไปรู้นะครับผมนะนักเตะคนนี้ดีแล้วนารูโตะยังไม่ค่อยแปลกนะถ้าอาซาติดเซเลอร์มูนนี่แหละ
ครับ โอ้
<laughs> อาจจะเป็นเรื่องที่หามาก นะปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้นะครับผมก็มีฟุตบอลนะครับเริ่มที่ฟุตบอลโตโยต้านะครับผมวันนี้พรีเมียร์ครับนะครับเป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ครับกับทีมทางของนายนาโกย่า เกมปัสเอลนะครับผมที่สนามศุภชลาศัยครับ 4:15 อย่าลืมติดตามดูกันได้ที่ช่อง
ครับ
3 ถ่ายทอดสดหรือไปดูที่สนามก็ได้นะครับผมแล้วก็มีฟุตบอล นัดกระชับมิตรด้วยพิเศษนะผมเป็นการเจอกันระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดครับกับทีมชุดซีเกมนะนำโดยพี่ซิโก้เป็นคุมทัพนะไทยญี่ปุ่นดินแดงนะผมเวลา
ทีมชาติไทยชุดเกม ครับผม
4 โมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็มีฟุตบอลนะครับผมวันนี้มีอะไรมั่งอ่ะ FA ครับนะครับมีด้วยกัน4คู่มีลูตันทาวน์ครับพบมิวอลเวลาทุ่ม 45 4 ทุ่มมี2คู่ครับอาร์เซนอลพบแบล็คเบิร์นครับแล้วก็มิลตันคีนพบบาร์สลีย์นะผมแล้วก็ตี 1ครับช่อง 7 ถ่ายทอดครับคู่นี้ครับโอแฮมพบเอเวอร์ตันคู่นี้มันตรงที่ว่าโอแฮมนั้นล้มลิเวอร์พูลมา
ครับผม ครับ
ในบ้านด้วยนะครับแล้ว นัดนี้เจอกับเอเวอร์ตัน
เล่นในบ้านอีก
และทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ด้วยเหมือนกันนะดูว่าจะล้มเอเวอร์ตันได้หรือไม่
ครับ
นะแล้วก็มีฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ4คู่ครับเคตาเฟ่พบเซตาบิโก้ครับมาลาก้าพบแอตเลติกบิลเบากรานาดาพบบาร์เซโลนาครับโอซาซูน่าพบซาราโกซานะแล้วก็มี ลีกเอิง ฝรั่งเศสนะแล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันกาโชเซียอิตาลีโอ้เยอะนะกาโชเซียอิตาลีนั้นบิ๊กแมตช์อยู่ที่โรม่ากับยูเว่นะเวลา 2:45 นะครับอาจจะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำผลฟุตบอลมาให้ทราบกันดีกว่านะเพราะวันนี้ฟุตบอลเตะเยอะจริงๆ
ครับผม ครับ
นะครับยังไงก็เดี๋ยวพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมเช่นเคยครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball .net แล้วก็แชร์ข่าวใน Facebook ของเราครับรับเสื้อเท่ๆไปใส่ได้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอล
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.